สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับเอาคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้พาชม นี่นะข้างหน้าร้านพิทักษ์แทรคเตอร์ คลิปนี้เราก็จะมาชมต่อนะครับ ในส่วนของกลางๆร้านจนไปถึงหลังร้านนู่นนะครับ ยังไม่หมดครับรถเหลือเยอะครับเข้ามาเยอะมากนะครับ
ตัวนี้เป็น L4508
เริ่มเลยคันนี้ก็ LC 508
ครับ ตัวนี้ L4508 ไม่มีคันบน
รถไถ ใบมีดคานบนนะครับ
ตัวนี้ขายตามสภาพ
ตามสภาพ ว้า
แบตอ่อน
แบตอ่อนครับ
อันนี้เครื่องจะหลวม เครื่องหลวมสักหน่อย
คันนี้เครื่องล้มหน่อยครับ
ครับเอาไปเช็คเอาก็ ขายถูกๆไปครับ 169,000พอตัวรถใบดัน
169,000นะครับ
ยังกระ 34แรงเลย
มี อะไรแถมไหมพี่
ตัวรถกับใบดันครับ
ตัวรถกับใบดันไม่มีผานหลังนะครับ
ไม่มีคันหลังครับ
169,000
169,000ครับด่วนเลยครับ
ด่วนเลยนะครับคันนี้
ก็เป็น
ใช้งานได้ปกติ
มีโฟวินใช้งานได้ปกติไฮดรอลิกปกติ ก็จะมีแต่เครื่องหลวม ครับตัวจุดรั่วซึมนิดหน่อย ก็จะมีนิวฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์
5630ตัวนี้
5630
เป็นเครื่องยนต์75แรงม้า
75แรงครับ
ตัวนี้มีแบบไหมวะ โอ้มีแบบเดี๋ยวลองสตาร์ทดู
ลองดูครับมีแบตอยู่ ว้า เชะตึมเลยครับไม่มีควันด้วยนะ เสียงบึกบึนดีครับ เสียงแน่นดีนะ โอ้ไปดูผ่านหลังครับ อันนี้ผ่านอะไรพี่
เป็น
1 2 3 4 5 6 7
อัน 7 อัน 6 อัน6
ผ่าน7สี่สูบ
ไม่ใช่4สูบครับนิวฮอลแลนด์75 แรงม้า
โอ้ สวยงามครับคันนี้ สะอาดตามากเลยนะ ดับกุญแจด้วย
กุญแจด้วย อันนี้230,000
230,000
ครับด้านหน้าพันหลัง
ดันหน้าผ่านหลังครับเอกสารสัญญาซื้อขายครับ ไม่มีเล่ม 230,000 บาท ขับได้ปกติ
ครับ
เสียงก็โอเคนะบึกบึนมาก
เครื่องดีมาก ไฮดรอลิกก็โอเค 75แรงม้า
ต่อมาครับโอ้อันนี้ติดจอง
อันนี้ติดจองแล้วครับ
คันนี้อะไรพี่34
2408ครับ
อันนี้จบเท่าไหร่ครับ
อันนี้จบไป15.9ครับ
15.9
ด้านหน้าผ่านหลัง
159,000ดันหน้าผ่านหลัง
สภาพเดิมๆ
ลูกค้าชลบุรี
ไปเผาหัว
รถนี้ต้องเผาหัว
ตัวนี้เป็นตัวแรก
ว้า โอ้เสียง โอ้ผ่านหลังยกไวมากเลยครับ โอเค โอ้เสียงสักใจมาก อันนี้อีกคันหนึ่ง
ตัวนี้ฟอร์ด 66
Ford 66
ตัวนี้เป็นเครื่อง T5 ครับใช่ตัวนี้อยู่80แรง
80แรง
ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ขายอยู่ตัวรถกับใบดัน
ตัวรถกับใบดันไม่มีพานหลังครับ
เอา 195,000พอ
195,000
ครับรับเองครับ
คันนี้
เครื่อง T5
สภาพเดิมๆเลย
เดิมๆขับได้ครับ
ขับได้นะพี่
แต่ไม่มีแบตลูกน้องครับ
สภาพเดิมครับคันนี้
ใบดันก็สวยอยู่นะ ขุดไอ้ดินแข็งด้วย
อ๋อฟันขูดข้างบนนี่นะ195,000
เอา190,000พอ
190,000พอ
ครับ
190,000นะครับ Ford 66 ต่อมา อันนี้อะไร
TFR
TFR
ครับผม TFR หาเรื่องทะเบียนพร้อม
TFR ครับ อันนี้เข้าใหม่แล้วพี่
ใช่ครับ เข้ามา
เข้าใหม่ครับ
TFR พร้อมใช้เครื่องดี
พร้อมใช้
พวงมาลัย power แต่ภาษีขาดเกิน
ภาษีขาดเกิน อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรพี่มังกรทองไหม
มังกรทองครับ
มังกรทองนะครับ
เป็นพวงมาลัย power
พวงมาลัย power พร้อมใช้งาน
ครับเอา60,000พอ
60,000 60,000 บาทครับ
ทะเบียนพร้อม
พร้อมทะเบียน แต่ว่าทะเบียนขาดเกินนะครับ สวยอยู่นะเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ให้ดูชัดๆเลยนี่ครับ โอ้ไม่มีบุบเลยครับ สภาพเต็มครับ60,000 บาทครับพร้อมใช้งาน
แล้วก็แมคโครคูต้า
แมคโครเอาคันนี้ต่อเลยครับ
ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้เอา200,000
200,000ถ้วน
เครื่องยนต์4สูบ KH 040
เครื่องยนต์4สูบ
KH 040นี่ตัวนี้จะเป็นตัว4ตัน ตัวพี่เทียบเท่า PC 40อะครับ
KX 040นะครับ ใช้งานได้ปกติ
ครับผม
200,000 บาท
ครับผม
200,000 บาทครับ
รถตักคันนี้200,000
อันนี้200,000โอ้เริ่มเลย
ขับได้ ครับแต่ว่าต้องได้ไปเช็คระบบปั๊มมันอะปั๊มไม่ค่อย
200,000 บาทครับ
ครับต่อแขนเรียบร้อย
ต่อแขนยาวให้แล้ว
ตามสภาพ ลูกค้ารับเอง
อันนี้ก็ ไม่ได้ส่งนะครับราคานี้ 200,000 บาท
แล้วก็จะเป็นแมคโครคันเขียว
โคคันเขียวคันนี้
คันเขียวก็200,000พอ
200,000 ครับ
ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้เลย
โคเบโก้ SK50 UR
SK50
ตัว U ตัวนี้เป็นตัว UR
อันนี้ต่อมือแล้วครับ
ใช่เดิมทีมันเป็นตัวเขาเอาไปทำคีบไม้
ต่ออาร์ม อ๋อ
ก็ต่อแขนออกมา
แขนยาวเลยครับ
แล้วก็เทรลเลอร์
เทรลเลอร์นี่2คัน
ขึ้นรถเกี่ยว DC 95 ได้
ขึ้น DC 95 ได้ครับ
ครับผม ราคาเดิมครับ 44,000 ของใหม่
44,000 ของใหม่
ครับผม เหล็กขึ้นแต่เรายังขายราคาเดิม
44,000 ครับ
ทีนี้เหล็กขึ้นเยอะมากเลย
พี่แกบอกราคาเหล็กขึ้นด้วยนะครับแต่ว่ายังขายราคาเดิม
ครับผม
ขึ้น DC 95
เพราะว่าหมดล็อตนี้ก็คงต้องเป็นราคาใหม่ครับ
อันนี้เหลือกี่คันพี่รถนี้
ล็อตนี้ตอนนี้ผมทำไว้ทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่8
เหลืออยู่8คันนะครับ
ครับ ผมทำล็อตนี้ผมทำไว้15
เทรลเลอร์รุ่นนี้นะ
คัน ตอนนี้อยู่มันจะอยู่ที่โกดัง
อ๋อ อยู่ที่โกดัง
อีกที่หนึ่ง
ก็คือถ้าหมดรถนี้ก็
ก็ไม่ได้ราคานี้
จะปรับราคาเพิ่มนะครับอันนี้รีบเลยนะ
ใช่ครับ นะฮะ
44,000
ครับขึ้น DC 95 DC 93 แล้วก็
DC 95 DC 93 ยันมา82
ยันมา 82 ครับ
โอเค อันนี้ยังอยู่
40,000เหมือน เอา 35,000 ไป
35,000 อันนี้ใช่ไอเครื่องไมตี้ไหมพี่
เครื่องไมตี้ครับ
เครื่องไมตี้นะที่เราเคยนำเสนอไปรอบหนึ่ง
ครับผมไม่มีทะเบียน ที่ตัวถังเป็นไทเกอร์เดี๋ยวเอาเครื่องไมตี้มาวาง
เป็น แล้วคัสซีล่ะพี่ไม่ไอ
คัสซีเป็นไทเกอร์ครับ
อ๋อเป็นคัสซีไทเกอร์นะครับแค่วางเครื่องไมตี้เฉยๆสตาร์ทติดขับได้เลย
สตาร์ทขับได้นะ ไม่ได้
แต่ว่าไม่มีเล่ม 35,000
ครับ
35,000 ครับ น่าใช้นะเนี่ย เอาไปวิ่ง
เอาไปไว้ใช้ในสวนในไร่ L45 คันนี้ก็จอง
35,000ครับ นะด่วนเลย อันนี้ติดจองแล้ว
ครับผมรอส่งสุโขทัย
ติดจองเยอะมากครับรถไถ
อันนี้ส่งวันนี้แหละ
สุโขทัยครับ
สุโขทัย
คันนี้จบไปเท่าไหร่พี่
คันนี้จบไป 249,000 บาท
249,000
ตัวนี้เช็คปรับสภาพให้ทั้งคัน
L45 โอ้โห
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ แถมดันหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่ ตัวนี้เป็น 45 DI
คันนี้เก็บให้ทั้งคันเลย
ครับ ลูกค้า
โอ้ DI ด้วยนะครับ
ชอบนี้ ครับเป็นตัว DI
เดี๋ยวดูหน่อยพี่สภาพสวยเลย
สภาพก็มาเดิมๆนะแต่ว่าพอดีลูกค้าอยากให้ทำสีให้ก็เลย ทำสีให้ลูกค้า
คอลั่นด้วยนะ
ครับ
เก็บสีให้ทั้งคันครับ
3 ชิ้น
โอ้โห
เก็บรั่วซึมให้เขาเรียบร้อย
3 ชิ้นนี่คืออะไรพี่
ด้านหน้าขาหลังแล้วก็โรตารี่
อ๋อได้โรตารี่ด้วย
ใช่
มีด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับคันนี้ 250,000ไม่แพงครับ เนี่ยเหมือนรถใหม่เลย โอ้โห ไปต่อพี่
หางตัวนี้ก็ขายนะครับ
หางเทเลอร์หางอะไร
หางเทเลอร์
หางเทเลอร์
เป็นหางเดิมของรถ
นี่นะครับ
ช้างนี่แหละ ตัวนี้ขาย50,000
50,000
ใช่พร้อมบันได
พร้อมบันไดไฮดรอลิกเลย
ใช่ครับมีระบบไฮดรอลิกพร้อมเรียบร้อยเอาไปใส่ต่อสายไฟใช้ได้เลย
50,000 บาทครับ
ตัวนี้ความยาวอยู่ที่7 เมตร
7.50 เมตร
ครับ ถอดออกจากฮีโน่ซีรีส์500
อ๋อถอดจากฮีโน่500
ครับผม
50,000 บาทนะครับกระบะโลกนี้
ตัวนี้กระบะเหล็กหนาๆเลย เป็นเหล็กตีนเป็ดเลย เพราะตอนนั้นผมทำหมดเป็นแสน ผมต่อใหม่เลยตัวนี้ตอนนั้นแล้วพอดีผมไม่ได้อีกตัวหนึ่งมาผมก็เลยเอายกตัวนั้นใส่ ครับ
50,000 บาท
แล้วก็ตัวนี้ไม่มีทะเบียน
อันนี้4 ล้อเพลาลอย
เครื่อง 74แรง
เครื่อง74แรง
ครับ40,000
40,000 บาท
ครับไม่มีทะเบียนนะครับ
ไม่มีทะเบียน
สตาร์ทติด
40,000 ครับไม่มีทะเบียน
ครับสตาร์ทติดขับได้
สตาร์ทติดขับได้
ก็ตามสภาพครับระบบเบรกระบบอะไรก็เทสเอา
เป็น4 ล้อเพลาลอยครับ
900 40,000ถูกกว่าอีแตน
นี่นะ 40,000 บาท
อีแตนเครื่องสูบเดียวเขายังขาย8-9 หมื่นเลย400
ต่อเลยพี่
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ก็ขาย
คัสซีกับช่วงล่าง
อันนี้คืออะไร
เมื่อคราวที่แล้วมันมีเครื่อง <laughs> คราวนี้เหลือแค่นี้ อันนี้เอา10,000เดียวพอ
คัสซี6 ล้อ
ใช่คัสซี 6 ล้อ
10,000 บาท ชุดนี้เลยนะสภาพนี้เลย
ใช่ครับ10,000เดียว
10,000 เดียว
เอาไปทำอะไรก็เอาไป
ได้คานหน้าแล้วก็
ใช่ขาหน้าแล้วก็เพลาหลัง
ชุดเฟืองด้วย นี่ครับ ชุดเพลาหลังนะชุดเฟืองก็ได้นะ
ได้แหนบด้วย
โอ้ได้แหนบ โอ้10,000 บาทคุ้มนะเนี่ย
เดียว สุดคุ้มครับ
โอเคต่อเลยพี่
แล้วก็ตัวนี้ช่างกำลังทำ เปลี่ยนสายตัวเดินสายตัวเดินแตก
อันนี้ก็ขายไหม
เดี๋ยวหลังคาตัวนี้ก็ขาย
อันนี้ขายหลังคาด้วยเอา
หลังคาตัวนี้มันใส่อยู่กับพวกรถสี่ล้อ
อ๋อหลังคารถสี่ล้อครับ
หรือใส่ปิกอัพก็ได้นะ ปิกอัพตอนเดียวน่าจะได้เนาะ ได้ไหมน่าจะได้
มันจะใหญ่ไปไหม
เดี๋ยว มันถอดออกจากไอเนี้ยไอเกียร์จัมโบ้ ไอเกียร์จัมโบ้ที่ว่ารถสี่ล้อ
ครับ
เล็กๆอ่ะ นั่นแหละ ตัวนี้เอา3,000
3,000 โอ้ คือได้ 3,000 เดี๋ยวดูหน่อยครับ นี่ครับ 3,000 ยกลงจากสี่ล้อเล็กนะครับ อันนี้ก็ต้อง มาดูเอานะ 3,000 บาท
สวยๆเลย
โอ้โห สวยมาก
หลังคาเป็นเลสด้วยนะเป็นสแตนเลส
เป็นไอ
เป็นอลูมิเนียมป่ะ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม โครงข้างในก็คือสวยเลย ทำยังไงก็ไม่ได้ครับราคานี้
โอ้โห
จ้างช่างทำ
3,000ครับ
จ้างช่างทำครึ่งเดียวก็ไม่ได้แล้ว
ข้างๆมีตะแกรงด้วยนะ
อ่าฮะ
หุ้มตะแกรงให้มีผ้าใบนะครับ
คุ้มครับราคานี้ โอ้ช่างแดงครับ
3,000นะครับ
อันนี้คูโบต้า KX 91 ไอ้
คูโบต้า
KX 161-3
KX 161-3
ตัวนี้เป็นตัว5 ตัน
5 ตัน
มีแอร์พร้อมเรียบร้อย
มีแอร์ด้วย
ครับผมระบบไฟฟ้าใช้ได้
แอร์ใช้ได้ไหมพี่
แอร์ใช้ได้ครับแอร์หนาวเลยแหละตัวนี้
เหรอ โอ้โห
แต่พอดีสายมันแตก
แอร์เย็นด้วยนะครับ
ใช่ ตัวนี้ชั่วโมง การทำงานอยู่ 4,000 กว่าชั่วโมง
4,000 ชั่วโมง
ลองไปเปิดดูก็ได้เปิดข้างในดูไหม ดูข้างใน
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนก็ได้
ดูตัวนี้ก็ได้
แอร์เย็นด้วยครับ
มีแอร์มีเครื่องเสียงครบ
โอ้
เอกสารอินวอยนำเข้า
นี่ครับ
รถเขานอกแท้ยังไม่เคยใช้งานในไทย
แอร์หนาว
เพิ่งจะมาใช้อยู่ที่นี่แหละ
เท่าไหร่พี่คันนี้
คันนี้เอา 430,000 ครับ
430,000 430,000นะครับ แอร์หนาว เก่านอกแท้ๆเลย
161ครับ
ยังไม่เคยใช้งานในไทย
อันนี้ยกแขนไว้
430,000
เป็นอาทิตย์ละยังไม่
เพราะอันนี้ยกไว้เป็นอาทิตย์แล้ว ยังไม่ลงเลย
นี่รถนิสสันซาฟารีรถช่างครับ
ว่าอันนี้คือเลยพี่
ซาฟารี
อันนี้รถช่างที่มาซ่อมแมคโครนะครับไม่ได้ขาย
ครับช่างซ่อมแมคโครครับ
ดำไหมเนี่ย
ไม่ดำ
ไม่ดำ
ผมขอซื้อแกอยู่แกไม่ขายให้ผมว่าจะเอามาติดดำ
ที่เลย
ปอมแกอยู่เนี่ยเมื่อไหร่แกจะขายให้ผมว่าจะเอาวีโก้แรกเอาอยู่
<laughs> มันขับเคลื่อนสี่ล้อไหมเนี่ย
ใช่เดิมทีมันเป็นสองเพาแหละ
อ๋อ เท่มากเลย
เครื่องบิ๊กเอ็มนั่นนะตอนนี้เครื่องบิ๊กเอ็ม
เครื่องบิ๊กเอ็ม
แกขับมาจากสุรินทร์นั่นนี่ ขับไปกับ มาซ่อมแมคโคร
ดูหน่อยสิ
เป็นช่างซ่อมแมคโคร
โอ้โห กระจกไม่มีเลย แอร์ธรรมชาติครับ ไปต่อพี่
โอ้รถแห่ มาไปใครได้
โครงรถเฮ